ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck แคนครับสัปดาห์นี้อย่างที่เราปูทางไว้ว่าจะเป็นการเกาะกระแสซูเปอร์ฮีโร่เร็วเหนือแสงครับ
อืม
นั่นก็คือ The Flash
ครับ
The Flash ถึงแม้ว่าเราเคยเห็นเข้ามาแล้วไม่ว่าจาก Justice League หรือแม้แต่ในภาพยนตร์ชุดทางซีรีส์ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าในมุมมองของตัวผู้กำกับจากแฟรนไชส์อีกนั่นคือแอนดี้มุสเกติ
อืม
เขามีการวางบริบทของ The Flash ฉบับของเขา
ครับ
บนบรรทัดฐานง่ายๆเลยว่าเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูก เพราะฉะนั้นหากไม่มีอารมณ์การต่อยอดเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยหนังไม่มีทางไปต่อ เพราะเขาบอกว่าหนังของ The Flash นั้นมีแกนอารมณ์ที่สวยงามและมีพลังมากจึงทำให้สามารถขับเคลื่อนหนังสู่การผจญภัยในมิติต่างๆของ The Flash ได้
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวละครแบร์รี่อาเรนเนี่ยแหละเราเคยเห็นการแสดงของเอสลามิลเลอร์ไปแล้วนะฮะจากก่อนหน้านี้แต่ว่าในการเล่น
ใช่ ใช่
The Flash ครั้งนี้เนี่ยผู้กำกับถึงขั้นออกปากชมเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเล่นเป็น The Flash ใน 2 มิตินะฮะซึ่งจากการแสดงของเขาเนี่ยทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าตัวละคร 2 ตัวนี้คือคนละตัวกันจริงๆนี่เป็นความสามารถที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
แล้วทุกคนต้องไปดูเพราะว่าในหนังเรื่องนี้มันจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างแบร์รี่เก่าและแบร์รี่ใหม่เขาต้องสวมบทบาทใน2อิริยาบถที่มีความแตกต่างอันนึงอ่อนวัย
อืม อืม
ไร้ประสบการณ์ก็กำลังแตกหนุ่ม
ครับ
อีกอันนึงคือแบร์รี่ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในโลกปัจจุบัน
อืม
ที่ต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปเขาต้องดึงเอาความสามารถเกือบ 80% ในการแสดงเนี่ยออกมาเพื่อทำให้คนดูเชื่อว่ามีแบร์รี่อยู่2ตัวตน
ซึ่งในวันนี้นะครับเรามีคลิปสุดพิเศษจากภาพยนตร์ The Flash มาฝากกันนะครับติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
In my world, Superman showed up right away when Zod called him out. So as of now, we're in uncharted territory. What I do know is that Zod somehow controls the world engines, which will be destroying much more than just Metropolis now, with every passing second that we don't stop him. Barry, what are you doing? What? Our kids are gonna wanna see this. Your kids? Well, you know, like everybody's kids. I mean, the children of the world. They're gonna wanna see this.
We're getting close. I'm gonna stay airborne and take out their sky power.
And Barry, just so we're clear, what that essentially equates to is you and me versus the entire Kryptonian army. Chill. We need to buy Kara enough time to take out Zod.
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับรายการเซลลูลอยด์เพื่อชิงเสื้อฮู้ดพร้อมหมวกจากภาพยนตร์เรื่อง The Flash รวม 1 รางวัล เพียงตอบคำถามว่าพาหนะใดของแบทแมนที่ออกแบบมาเพื่อภาพยนตร์เรื่อง The Flash โดยเฉพาะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกด้วยการกดไลค์เพจรายการ และตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมระบุชื่อนามสกุลต่อท้ายที่ช่องคอมเมนต์รูปกิจกรรมนี้ทาง Facebook เซลลูลอยด์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2566 สำหรับผู้ที่ตอบถูก 1 ท่านเท่านั้น จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนี้คนละ 1 เซต ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook เซลลูลอยด์วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 ครับ
You lost both parents in one day.
There's got to be a way to fix it, right?
You could destroy everything.
Bruce, I could go back and save her. Hi, Mom.
15 มิถุนายน
This can't be happening.
Want some help?
The Flash เปิดรอบพิเศษ 14 มิถุนายนนี้ รอบ1ทุ่มตรงเป็นต้นไป ในโรงภาพยนตร์ และในรูปแบบ IMAX ScreenX 4DX MX 4D และ Sigma Cine Stadium